สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Thunder Rain Review ช่องของเราคือแหล่งรวมการรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่ รถคอนเซปต์รถหรูและเทคโนโลยียานยนต์แห่งอนาคตจากทั่วโลก วันนี้เรามาพบกับรถที่กำลังถูกพูดถึงอย่างมากในโลกออนไลน์ รถที่หลายคนรอคอยและหลายคนก็ยังสงสัยว่ามันจะเกิดขึ้นจริงหรือไม่ นั่นก็คือ Toyota Mini Alphard รุ่นปี 2026 รถ Mini MPV แนวหรูที่ได้รับแรงบันดาลใจจาก Toyota Alphard รุ่นพี่สุดหรูแต่ถูกย่อส่วนให้เข้าถึงง่ายขึ้น เหมาะกับการใช้งานในเมืองและตอบโจทย์ครอบครัวยุคใหม่อย่างแท้จริง Toyota Mini Alphard ปี 2026 ถูกนำเสนอในฐานะรถแนวคิดที่รวมเอาความหรูหรา ความสะดวกสบายและความคล่องตัวเข้าไว้ด้วยกัน รูปลักษณ์ภายนอกสะท้อนเอกลักษณ์ของ Alphard อย่างชัดเจน โดยเฉพาะกระจังหน้าขนาดใหญ่แบบแนวตั้งที่ให้ความรู้สึกหรูหราและทรงพลัง ไฟหน้า LED ดีไซน์คมชัดพร้อมไฟ Daytime Running Light ที่ดูทันสมัยเส้นสายตัวถังดูเรียบหรูแต่แฝงความสปอร์ต ตัวรถมีขนาดกระทัดรัดกว่า Alphard ปกติแต่ยังคงภาพลักษณ์ของรถระดับพรีเมียมเอาไว้ได้อย่างลงตัว ด้านขนาดตัวถัง Toyota Mini Alphard 2026 ถูกออกแบบมาให้เหมาะกับการใช้งานในเมือง ถนนแคบการจอดรถในห้างหรือคอนโดทำได้ง่ายขึ้น คาดว่าจะเป็นรถ 5 ประตูพร้อมประตูสไลด์ด้านข้างเพื่อความสะดวกในการขึ้นลงของผู้โดยสาร ตัวรถมีความสูงพอเหมาะให้ท่านั่งสบายมองเห็นถนนได้ชัดเจน และยังคงพื้นที่ห้องโดยสารที่กว้างขวางเกินตัวเมื่อเทียบกับขนาดภายนอก ภายในห้องโดยสารคือจุดเด่นสำคัญของ Mini Alphard รุ่นนี้การออกแบบเน้นความหรูหราแบบรถระดับบน เบาะนั่งหุ้มวัสดุคุณภาพสูงอาจเป็นหนังแท้หรือหนังสังเคราะห์เกรดพรีเมียม พร้อมระบบปรับไฟฟ้าในบางรุ่นแถวที่ 2 ถูกออกแบบให้เป็นเบาะแบบ captain seat เพื่อเพิ่มความสบายและความเป็นส่วนตัว แผงคอนโซลหน้าดูทันสมัยมาพร้อมหน้าจอแสดงผลดิจิทัลขนาดใหญ่ ระบบ Infotainment รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเครื่องเสียงคุณภาพสูงและไฟ Ambient Light ที่ช่วยสร้างบรรยากาศหรูหราในยามค่ำคืน ในด้านเทคโนโลยี Toyota Mini Alphard 2026 คาดว่าจะมาพร้อมระบบช่วยเหลือการขับขี่ Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุดไม่ว่าจะเป็นระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยรักษาช่องทางเดินรถ ระบบเตือนจุดอับสายตา และระบบช่วยจอดอัตโนมัติ ซึ่งทั้งหมดนี้ช่วยเพิ่มความปลอดภัยและลดความเหนื่อยล้าในการขับขี่ โดยเฉพาะในสภาพการจราจรในเมืองที่หนาแน่น ขุมพลังของ Toyota Mini Alphard ปี 2026 มีความเป็นไปได้สูงว่าจะใช้เครื่องยนต์ขนาดเล็กประหยัดน้ำมัน อาจเป็นเครื่องยนต์เบนซินไฮบริด หรือแม้แต่ระบบไฟฟ้าเต็มรูปแบบในอนาคต เพื่อให้สอดคล้องกับแนวทางของโตโยต้าที่มุ่งเน้นความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เครื่องยนต์จะถูกปรับจูนให้เหมาะกับการใช้งานในชีวิตประจำวัน ให้การขับขี่ที่นุ่มนวลเงียบและประหยัดเชื้อเพลิงแต่ยังคงมีแรงบิดเพียงพอสำหรับการบรรทุกผู้โดยสารเต็มคัน ช่วงล่างของ Mini Alphard ถูกออกแบบมาเพื่อความสบายเป็นหลัก รองรับแรงสั่นสะเทือนได้ดีให้ความรู้สึกนุ่มนวลแม้ขับผ่านถนนขรุขระ ระบบพวงมาลัยไฟฟ้าให้การควบคุมที่แม่นยำ เหมาะทั้งการขับในเมืองและการเดินทางไกล ระบบเบรกถูกปรับให้ตอบสนองไวและมั่นใจ เพิ่มความปลอดภัยในทุกสถานการณ์ Toyota Mini Alphard 2026 ถูกวางตำแหน่งให้เป็นรถสำหรับครอบครัวยุคใหม่ ผู้บริหารรุ่นใหม่หรือผู้ที่ชื่นชอบความหรูหราแบบ Alphard แต่ต้องการรถที่ขนาดเล็กลงคล่องตัวขึ้น และมีราคาที่เข้าถึงได้ง่ายกว่า รถรุ่นนี้จึงมีศักยภาพสูงในการทำตลาด โดยเฉพาะในประเทศแถบเอเชียที่นิยมรถ MPV และให้ความสำคัญกับความสะดวกสบายของผู้โดยสาร ในภาพรวม Toyota Mini Alphard ปี 2026 คือการผสมผสานระหว่างดีไซน์หรู เทคโนโลยีล้ำสมัยและการใช้งานจริงในชีวิตประจำวัน แม้จะยังเป็นแนวคิดหรือข่าวลือในบางส่วน แต่กระแสตอบรับจากแฟนๆทั่วโลกแสดงให้เห็นชัดเจนว่ารถแนวนี้มีความต้องการสูง และหากโตโยต้าตัดสินใจผลิตจริง Mini Alphard อาจกลายเป็นรถที่ประสบความสำเร็จอย่างมากในตลาดโลก หากคุณชอบการรีวิวรถแบบเจาะลึกอัปเดตรถรุ่นใหม่ก่อนใครและอยากไม่พลาดเนื้อหาคุณภาพแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับช่อง Thunder Rain Review พร้อมเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดวิดีโอใหม่ๆของเราแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Thunder Rain Review วันนี้เราจะพาคุณมาทำความรู้จักกับ Toyota Mini Alphard รุ่นปี 2026 รถ Mini MPV สุดหรูที่ได้รับแรงบันดาลใจจาก Alphard รุ่นใหญ่แต่ถูกออกแบบให้มีขนาดกระทัดรัดมากขึ้น เหมาะกับการใช้งานในเมืองมากกว่าเดิม ดีไซน์ภายนอกโดดเด่นด้วยกระจังหน้าสไตล์ Alphard ไฟเลดทันสมัยและเส้นสายตัวถังที่ดูหรูหราภายในห้องโดยสารเน้นความสะดวกสบาย เบาะนั่งคุณภาพสูงหน้าจอดิจิทัลและเทคโนโลยีความปลอดภัย Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุด Toyota Mini Alphard 2026 เหมาะสำหรับครอบครัวยุคใหม่ที่ต้องการความหรูหรา ความคล่องตัวและความประหยัดหากคุณชอบรีวิวรถแนวนี้อย่าลืมกด Subscribe ช่อง Thunder Rain Review เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Thunder Rain Review ช่องของเราคือแหล่งรวมการรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่ รถคอนเซปต์รถหรูและเทคโนโลยียานยนต์แห่งอนาคตจากทั่วโลก วันนี้เรามาพบกับรถที่กำลังถูกพูดถึงอย่างมากในโลกออนไลน์ รถที่หลายคนรอคอยและหลายคนก็ยังสงสัยว่ามันจะเกิดขึ้นจริงหรือไม่ นั่นก็คือ Toyota Mini Alphard รุ่นปี 2026 รถ Mini MPV แนวหรูที่ได้รับแรงบันดาลใจจาก Toyota Alphard รุ่นพี่สุดหรูแต่ถูกย่อ